เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นำเด็กชายวัย 3 ขวบและพ่อคือนายสันติสุขอายุ 49 ปี ส่งถึงโรงพยาบาลนครสวรรค์ประชารักษ์อำเภอเมืองนครสวรรค์ก่อนที่แพทย์จะเข้าทำการตรวจอาการทันที หลังสังคมออนไลน์แชร์ภาพพ่อขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างนำลูกที่ได้รับการผ่าตัดสมองเดินทางข้ามจังหวัดไปรักษาตัวสร้างความสะเทือนใจให้กับผู้พบเห็นนายสันติสุขเล่าว่าไปทำงานอยู่ที่จังหวัดเลยค่ะก็เลยพาลูกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเลยกระทั่งต้นปีลูกมีอาการชักบ่อยแพทย์ตรวจอย่างละเอียดพบว่าท่อระบายน้ำที่ฝังในหัวอุดตันไปหนึ่งข้างต้องเดินทางไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลในจังหวัดอุดรธานีหรือจังหวัดขอนแก่นแต่ด้วยความที่ตนไม่เคยพาลูกไปรักษาที่นั่นมาก่อนจึงตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างพาลูกมารักษาที่นครสวรรค์เพราะเป็นโรงพยาบาลแรกที่เคยทำการผ่าตัดให้โดยเดินทางมาแล้ว 4 คืนใช้วิธีค่ำไหนนอนนั่นเพราะว่ามีเงินติดตัวมาแค่500 บาทค่ะตลอดการเดินทางก็มีคนจิตใจดีให้เงินและสิ่งของจนกระทั่งหญิงคนหนึ่งถ่ายภาพและไปโพสต์ในสังคมออนไลน์
รู้แต่ที่นี่เพราะว่าเขาเกิดอยู่ที่นี่เขาเคยผ่าตัดอยู่ที่นี่3-4 รอบก็ผ่าตัดดู อยู่ตรงนี้ครับผมก็เลยอยากพาลูกมา หาหมอที่เคยรักษาเขาตั้งแต่เขาเกิดนะครับ แล้วผมก็พาตัดสินใจพาลูก เดินมา พาลูกขับซาเล้งมาครับ มาได้มานอนได้4 คืนอันนี้คืนที่5ครับ แล้วเรานอนที่ไหนครับ นอนตามศาลาริมทางครับ
แพทย์หญิงรจนาขอนทองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวรรค์ประชารัฐได้รับการเปิดเผยนะคะว่าเด็กชายป่วยเป็นโรคถุงเยื่อหุ้มสมองโป่งพองที่บริเวณไขสันหลังส่วนล่างมาแต่กำเนิดไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แพทย์ผ่าตัดสมองฝังท่อระบายน้ำ2 เส้นพร้อมกับให้ยาในการรักษาตามอาการค่ะแต่ว่าภายหลังเนี่ยไม่ได้มาตรวจรักษาและทางโรงพยาบาลก็ไม่สามารถติดต่อได้หลังจากนี้ต้องมีการตรวจอาการและสภาพร่างกายก่อนและหลังจากนั้นก็จะมีการประเมินอาการวางแผนขั้นตอนการรักษาส่วนเรื่องค่ารักษาเด็กนะคะ แต่เดิมเนี่ยเขาใช้สิทธิ์บัตรทอง30 บาทรักษาตลอดชีวิตและที่ผ่านมามีการประเมินการรักษาเอาไว้ในระยะเวลา15 ปีแต่ว่าตอนนี้น่าจะต้องเปลี่ยนระยะเวลาออกไป